เนี่ยห้องห้า รุ่นห้าเจ็ด
คนในห้องเนี่ยก็อย่างตี๊ดสุดจะเฉพาะตัว เริ่มที่คนแรก ตัวเต็งของห้องนายอรรถพัฒน์สุขไพบูลย์เรียกง่ายๆว่าเต็ง เวลาเรียกชื่อมันอ่ะโคตรสยิวกิ้วเหมือนเรียกแฟนตลอดเวลาเลย เรื่องตัดต่อเนี่ยต้องยกให้มัน ห้องตัดต่อโคตรเก่งประมาณว่าฮอลลีวูดเนี่ยต้องเรียกพี่นิสัย friendly คุยง่าย
คนต่อมา อุ้ยแม่เจียหลิง นางสาววชินี วิวัฒนขจรสุข เจ้าแม่มีมอันดับหนึ่ง ชีแกโอเวอร์กับทุกอย่าง ศัพท์ติดปากที่ได้ยินไกลๆก็รู้ว่าใครพูดก็คือ อุ้ยแม่ เดอะแบกเลขของห้อง เฮฮาฟิลลี่
นายประคินแสงสร้อยโนเบล แสงง่วง number one เจอกำแพงห้องทีไรไปต้องหลับ ฉายาลูกชายใจกนกเพราะหน้าเหมือนกันมาก โดนคนในห้องแกล้งบ่อยที่สุดเพื่อนๆชอบบอกว่านุ่มนิ่มน่ารัก
นายอาทิตย์ ศรีประภากร ชื่อเล่นมาร์ตี้ ใส่ง่วงคนที่สอง มีคำพูดประจำตัวก็คือ ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ทำหน้ามึนๆ แล้วก็เมา ผมเคยถามเขาว่าทำไมถึงมึนแง่ เขาตอบว่า แอลกอฮอล์ในสายเลือดเพื่อน
มีอะไรให้เป็นความผิดไอโอมความผิดไอโอมพุทธิพงษ์เจริญสุขเลิศวิทยาสายง่วงคนสุดท้ายคนนี้นะน้องตั้งแต่ในในซูม จนในห้องในห้องแล้วก็ในซูมด้วยเวลาอาจารย์เรียกทีไรเนี่ยไม่เคยได้รับคำตอบเพราะมัวแต่นอนขอบคุณครับ
นางสาว นันทิสาศรียากร บัว หรือเบียทริซ ลูกสาวแม่บี ร่าเริงแจ่มใส แบกของห้อง หรือเอาง่ายๆว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าห้อง เลขาห้อง หรือคนทำพาน อะไรก็ตามที่ต้องใช้หน้าเนี่ย ชีแกทำหมด
นางสาวพิชยาภาเพ็งคุ้มหรือแพรบุคคลลึกลับของห้องดูเงียบๆเนี่ยใครๆก็ต้องหลีกทางให้มาถึงดุเปล่าพี่บางเดินออกไม่ได้แต่ถ้าพูดเรื่องที่สนใจเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งเลยที่คุยด้วยสนุกมาก
นายณัฐพัฒน์ งามประเสริฐสิน หรือพี่โฟนโจรห้าร้อย สายศิลป์ญี่ปุ่น ชอบโลลิทวินเทล ไอเนี่ยมันสายซุ่มเงียบ แต่ความจริงอ่ะมันแอบร้าย
นางสาวพัชชาเขมาชีวะน้องแพทตำนานกาชาเกลือได้ถูกพื้นทุกครั้งที่สุ่มเวร สาวญี่ปุ่นเซยนดนตรีเด็กหลังห้องตีกลองในแพททุกเช้า ชอบบอกว่าวิชาเนี้ยเทแล้วแต่คะแนนก็ออก top ห้องตลอดแหละ
นายธีรธรรมเหลืองศิลป์ ชื่อเล่น อุ้ยคุง ทุกคนเรียกมันว่าไอที ไอเนี่ยชอบเล่นการเมือง ชอบพูดปัด เก่งกับเอาโอมด้วย อยู่เงียบๆเนี่ยเรียนเก่งได้ไงวะ
เฟหรือหน้าเฟมาสเตอร์ศิลป์จีนนภัสนภัทรแฮ่นพลพัฒน์แฮ่นพพัฒน์แฮ่ถูกแล้ว คนนี้นะอาจารย์ไม่เคยเรียกชื่อถูกชีแกเป็นแม่พระใจดีใจดีแต่ให้โกรธแล้วกันเดี๋ยวดัมโบ้จะมาเอง
เพลงหรือโพลีน น้องสาวคิมแคยอง ชีแกเนี่ย introvert เจ้าแม่มีมอันดับสอง ดูเป็นคนไม่เครียด ยังไงก็ได้ ชีแกเนี่ยชอบทำคนในห้องเนี่ยตลกด้วยการเล่นมุกหน้านิ่ง ฟังฮาวาเรื่องไหนอ่ะไม่เคยพลาด เรียกได้ว่าติ่งตัวแม่เลยละ
วันด้าหรือเฟินตาอดีตมาสเตอร์ศิลป์จีนชีคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆเท่ และเป็นเดอะแบกของห้องอีกคนหนึ่งเลยหลายคนบอกว่านิสัยนางเหมือนแมวเดาเราไม่เคยถูกเราทำหน้านิ่งๆแต่เป็นคนน่ารักและวาดรูปเก่งมาก
นายวรุษกิจจาบัณฑิตหรือจอม มันน่ะเห็นความสำคัญทุกอย่างบนโลกใบนี้ จริงจังทุกเรื่อง ทำอะไรสุดตลอด บางทีก็ดูเป็นคนอารมณ์ร้อน บางทีก็ดูเป็นคนอารมณ์เย็น โคตรศิลป์ มันน่ะเขียนเรียงความโคตรเก่ง โห เขียนทีนะ สองหน้า เอ สี่
และคนสุดท้ายนภัสป้องชู ชื่อเล่นพัด แต่ทุกคนอ่ะเรียกว่าป้องชู มันเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ตามที่ยากๆอ่ะมันไม่เคยสนใจหรอก เวลาพูดทีอ่ะขนาดยังโอมต้องชิดซ้าย มิลลี่ชิดขวา แต่มันก็เป็นคนที่รักเพื่อนมาก คอยห้ามไม่ให้เพื่อนตีกัน น่าไว้วางใจมาก และนี่คือทุกคนในห้องเรา
ขอบคุณที่ทุกคนอยู่ด้วยกันมา
ขอบคุณครับ บาย
ขอบคุณครับ